ทักทายสบายดี มาพบกับช่อง Orlada Happy Big Smile มาพบกับออีกแล้วเนาะมื้อนี้อจะมาสอนคำศัพท์ ภาษาอังกฤษที่คน Lao มักออกเสียงผิดมาตลอดเนาะแล้วก็ก่อนจะไปเรียนคำศัพท์นั้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คอมเมนต์ช่อง Orlada Happy Big Smile เด้อฮักเด้อทุกคน อย่าลืมอย่าลืมเนาะก็ขอขอบใจล่วงหน้าที่ติดตามอและที่กดไลค์กดแชร์ให้อตลอดเนาะอ่าคน Lao เนาะหลายๆคนเนาะยังออยยังได้ยินอยู่เนาะหลายๆคนตั้งแต่แต่ดนแต่ดนนานมาแล้วเนาะจนฮอดปัจจุบันนี้เนาะคำว่าเซ็กเซ็กบิลเนาะเอ้ยเซ็กนะแปลว่าหยังพวกเจ้าฮู้บ่คำว่าเซ็กบิล เวลากินข้าวกินแม่หยังแล้วแล้วหั้นนะเซ็กบิลเซ็กบิลเด้อเซ็กบิลหั้นนะเนาะบางคนก็ว่าเซ็กสุขภาพเซ็กสุขภาพเซ็กชื่อเซ็กคนคาดหั้นนะโอ้ยแบตเตอรี่สิหมดแล้วก็มื้อนี้ออจะมาสอนเลยเนาะคำศัพท์ว่าอ่า check เนาะกวดหั้นมันมีสองคำศัพท์เนาะอันหนึ่งแม่น check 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 แปลว่า กวด หรือว่ากวดเบิ่งกวด กวดเบิ่งคำศัพท์ที่สอง check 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 แปลว่าใบ แปลว่าใบสั่งจ่ายเนาะแปลว่าใบสั่งจ่าย ใบสั่งจ่ายเนาะบ่แม่นอ่าเราจะไปเว้าว่าเซ็กเนาะเซ็กมันบ่ถูกเนาะอันหนึ่ง check อันหนึ่ง Sex เนาะอันหนึ่ง check อันหนึ่ง Sex เนาะแล้วคำศัพท์ที่ว่า free กับอ่า free กับ fee เนาะอันนี้ก็คน Lao ก็มักอ่าเว้าบ่ถูกเนาะคำว่า free ต้องแม่นล้าๆเนาะโดยที่บ่ใช้จ่ายโดยที่บ่เสียเงินคำว่า fee แม่นเราจะต้องได้เสียเงินต้องจ่ายค่าธรรมเนียมหรือว่าแปลว่าค่าธรรมเนียมเนาะเราต้องมีการจ่ายเนาะค่าธรรมเนียมเนาะสำหรับอ่าสำหรับสี่คำศัพท์นี้เนาะอ่าให้ไปเบิ่งคืนเนาะอันหนึ่งแม่น check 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 บ่แม่น Sex เด้อถ้า Sex แม่นอารมณ์ทางเพศ ถ้า check check แม่นแปลว่ากวดอ๋อกวด หรือว่ากวดสุขภาพบ่กวดนี้กวดนั่นหั้นเนาะแล้วก็ free กับ fee เนาะ Free แม่นล้าๆ fee แม่นได้เสียหรือว่าได้จ่ายค่าธรรมเนียมเนาะ คืออ่าตอนอเฮ็ดเวียก คือตอนอเฮ็ดเวียกอยู่โรงแรมเนาะ คือมีหมู่อเนาะ ขอโทษขออภัยบ่ได้อจะบ่เว้าชื่อเนาะอเฮ็ดเวียกอ่าอยู่โรงแรมเนาะ มีหมู่อมีหมู่อว่าอ่ามีฝรั่งเข้ามา ถ้ามีมีฝรั่งมาเช่าห้องเนาะ แล้วเขาเขาเจ้าว่าสัญญาณ Wi-Fi บ่มีแล้วเลาว่า โอเค I go to check in your room แล้วฝรั่งอ่าอก็ได้ยินเนาะ แล้วอได้ยินคำนี้แล้วอก็อดหัวบ่ได้แล้วอก็หัวแล้วฝรั่งรู้ว่าอ่าเราออกเสียงบ่ถูกแล้วฝรั่งเห็นอันอหัวฝรั่งก็หัวนำเนาะ อันนี้แม่นประสบการณ์เนาะที่ว่าเวลาเราเว้าเว้าถูกเว้าผิดแนวใดเนาะ แล้วอก็อธิบายให้ฝรั่งฟังว่า เออเดี๋ยวนี้เราจะไปกวดเนาะอก็ว่าอ่า he will go to check uh, Wi-Fi in your bedroom แบบนี้เนาะ check เนาะบ่แม่น sex เนาะเราควรว่า check เนาะบ่แม่นว่า sex เนาะเขาจะเข้าใจผิดเนาะคืออันฝรั่งงงกันหมู่หมู่อที่ว่า sex sex in your room เนาะบ่แม่น sex ได้เด้อเนาะอย่าให้ฝรั่งเข้าใจผิดเนาะฝรั่งก็ยืนงงดนเติบเนาะแล้วอก็หัวแล้วก็อธิบายให้เขาเจ้าฟังแล้วเขาเจ้าก็เข้าใจแล้วก็ไปกวดเนาะไปเบิ่งโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะอต้องอ่าพอส่ำนี้ถ้าว่าบ่เข้าใจบ่อนใดให้คอมเมนต์เนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะให้คอมเมนต์อ่าช่องของออเด orlada Happy Big Smile เนาะโอเค ขอบใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบใจที่เบิงที่ติดตาม ขอบใจ